สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับเช้านี้ผมได้รับวิดีโอนะครับเป็นภาพที่ สายหมอกกำลังคอเคลียร์อยู่กับผิวน้ำนะครับ มีหมู่บ้านยูนานแล้วก็มีภูเขาเป็น background อยู่เช่นนี้เป็นที่อื่นไม่ได้ครับนอกจากบ้านรักไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ภาพวิดีโอนี้ผมได้รับมาจากพี่สิทธิ์นะครับส่งมาให้ทาง Facebook นะครับแล้วก็ฝากลง ที่ช่องหัวใจมีตีน Ontheway มาฝากมิตรรักแฟนชมทุกท่านครับ หมู่บ้านรักไทยนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆของชาวจีนยูนานมีเอกลักษณ์ทั้งเรื่องของวิถีชีวิต เรื่องอาหารที่พักนะครับตื่นเช้ามาก็จะได้เห็นสายหมอก คอเคลียร์กับผิวน้ำเช่นนี้นะครับเพื่อนๆแถมบ้านรักไทยนะครับว่ากันว่าอากาศหนาวตลอดทั้งปีนะครับ ยิ่งช่วงหน้าหนาวนี่ยิ่งหนาวจับใจนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับเคยเดินทางไปที่บ้านรักไทยหนึ่งครั้งครับเมื่อประมาณพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับความประทับใจนั้นยังฝังอยู่ในหัวใจอยู่เลยนะครับ ชาที่นั่นรสชาติหอมครับเขาปลูกชาเองนะครับ นอกจากนั้นแล้วอาหารที่ว่ามีเอกลักษณ์ก็คือขาหมูหมั่นโถนะครับ จะเป็นอาหารที่ออกไปทางจีนๆนะครับเนื่องจากที่นี่นั้นก็คือหมู่บ้านจีนยูนานครับมีบ้านพักที่เป็นเอกลักษณ์ มีชาที่รสชาติหอมนะครับ มีทั้งชาเขียวแล้วก็ชาอูหลงนะครับรสชาติหอมมากเมื่อปีสองห้าห้าเจ็ดผมได้ไปลองแล้วนะครับ รสชาตินั้นหอม ติดใจอยู่เลยนะครับเขาจะชงชาแล้วก็จะให้ดมก่อนนะครับก่อนที่เราจะดื่มเข้าไปนะครับ นอกจากชาแล้วครับยังมีไวน์ชนิดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไวน์ลูกท้อไวน์มะขามป้อมเรียกได้ว่ารสชาติดีไม่แพ้กับไวน์ต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับ บ้านรักไทยนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาครับ มีเอกลักษณ์วัฒนธรรมระหว่างไทยกับจีนที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวครับ มีเอกลักษณ์ดั้งเดิมที่แทบมองไม่เห็นแล้วในเมืองใหญ่นะครับแถมยังมีเกสต์เฮาส์น่ารักน่ารักนะครับ สำหรับเกสต์เฮาส์ที่มีชื่อเสียงนะครับก็คือรีวายรักไทยนะครับบ้านที่ทำมาจากดินนะครับเพื่อนๆสำหรับการขึ้นไปพักค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าจะต้องไต่ขึ้นไปตามระดับ ภูเขานะครับเกสต์เฮาส์นั้นจะอยู่ท่ามกลางไร่ชานะครับแต่เมื่อขึ้นไปแล้วครับมองมาก็จะเห็นบรรยากาศ ที่สวยงามนะครับรับรองว่าเห็นวิวจากมุมนั้นแล้วก็จะ หายเหนื่อยอย่างแน่นอนนะครับจะต้องตะลึงในความสวยงามอีกด้วยนะครับขอบคุณพี่สิทธิ์นะครับที่ส่งภาพแล้วก็คลิปสวยๆมาให้ได้ลง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับในช่วงท้ายครับ ผมจะรวบรวมภาพบรรยากาศของบ้านรักไทยนะครับ ปิดท้ายคลิปนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปจากหัวใจมีตีน Ontheway นะครับ สวัสดีครับ